สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ ประธานองคมนตรีเชิญผ้าพระกฐิน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เชิญไปทอดถวาย ณ วัดสาลโคดม จังหวัดสิงห์บุรี วันนี้เวลา 15:06 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี เชิญผ้าพระกฐิน ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณ วัดสาลโคดม อำเภออินทร์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยมีคณะองคมนตรีร่วมในพิธี วัดสาลโคดมเป็นวัดราชสังกัดคณะธรรมยุตสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลาง ราวปี 2190 ต่อมาในปี 2515 ชาวบ้านได้ค้นพบเศียรพระพุทธรูปเก่าแก่ เรียกว่าหลวงพ่อเศียร ผู้มีจิตศรัทธาจึงร่วมกันบริจาคทรัพย์ ปั้นองค์พระพุทธรูปขึ้นใหม่ ประกอบเศียรพระเดิมที่ค้นพบ ต่อมาปี 2517 สมเด็จพระมหาวีรวงศ์ทิม อุทาธิโม อดีตเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามได้ดำเนินการวางศิลาฤกษ์อุโบสถ โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และประทานนามหลวงพ่อเศียรว่า พระพุทธชินวรมุนี และได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนเริ่มสร้างอุโบสถ และพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสก ประดิษฐานที่หน้าบันอุโบสถเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ทั้งยังได้รับการทำนุบำรุงเรื่อยมาจากวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม และหม่อมหลวงบัวกิติยากร รวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ วัดสาลโคดมได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมาเมื่อปี 2519 ปัจจุบันมีพระมหาอนุลักษ์ ชุตินันโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดสาลโคดม มีพระสงฆ์จำนวน 5 รูป หลังจากนั้นคณะองคมนตรีร่วมรับฟังแนวทางการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนทับยาและบริเวณวัดสาลโคดม เนื่องจากได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงฤดูฝนและแผนการปรับปรุงภูมิทัศน์วัดสาลโคดมเพื่อให้มีความสง่างามและร่มรื่น